ตอนนี้ผมอยู่ในห้างโลตัสศรีสะเกษนะครับคุณผู้ชมครับมาเจอร้าน ลูกชิ้นนะครับชื่อว่าสมหวังนะครับซึ่งขายอยู่ ชั้นล่างของห้างโลตัสศรีสะเกษนะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีลูกชิ้นอะไรบ้างนะครับ อันดับแรกก็ดูน้ำจิ้มก่อนเลยโอ้โห อันนี้ลูกชิ้นเอ็นใช่ไหมแม่ค้า
ใช่ค่ะ
เป็นเนื้อเอ็นเนาะ
ค่ะ
แล้วอันนี้อะไรครับเนี่ย
อันนี้จะเป็นหนังกรอบค่ะ
หนังกรอบแล้วตัวนี้เอ็นหมู
อันนี้เอ็นหมูค่ะ อันนี้ค็อกเทลค่ะ
ค็อกเทลทำจากอะไรครับ
อันนี้จะเป็นไก่
ไก่ หอไก่นะอันนี้อันนี้คือเนื้อ
เนื้อแท้ค่ะ
เอ็นเนื้อนะเอ็นเนื้อ
ใช่ค่ะ
อืมมีทั้งย่างแล้วก็นึ่งหรือว่าย่างอย่างเดียวครับ
ค่ะ ถ้าถ้าเป็นหนังกรอบนี่เราจะนึ่งค่ะ
อ๋อนึ่งนะโอ้โห ดูน้ำจิ้มนะครับ ไอทวนทวนเลยพี่น้องครับเป็นตาแสบนะครับพี่น้องครับอือหือ เบิ่งเอาเด้อครับพี่น้องว่าเป็นตาแสบบ่ อือหือ นี่นะครับแม่ค้าเพิ่นก็ เป็นคนขายกับผู้นี้แหละครับทั้งคนก็เสียบไม้อยู่คนละครับพี่น้องครับ โอ้แต่ว่าเบิ่งหน้าตาแล้วเป็นตะรสเด็ดนะครับพี่น้องครับเดี๋ยวผมสิลองซีมเบิ่งนะครับพี่น้องครับ นี่ละผมมากินลูกชิ้นเอ็นนี่แหละพี่น้องผมสิลองอันนี้แหละครับพี่น้องครับเดี๋ยวมาลองกันเลยครับพี่น้องครับ เอาละครับพี่น้องครับผมก็สิลองนะครับพี่น้องที่นี่นี่ ลูกชิ้นเอ็นนะครับพี่น้องครับ เอ็นเนื้อแท้ๆเลยใช่ไหมแม่ค้าเนี่ย
ใช่ค่ะ
แม่ค้าบอกว่าเอ็นเนื้อแท้ๆเลยนะครับมาผมจะลองลองชิมดูว่ารสชาตินั้นจะเป็นยังไงนะครับ อืม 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 โอ้รสเด็ดมากครับคุณผู้ชม มันจะหอมกลิ่นเนื้อแท้ๆเลยนะครับคุณผู้ชมครับ อืม โอ้รสเด็ดครับพี่น้องครับ แนะนำเลยนะครับคุณผู้ชม ร้านลูกชิ้นสมหวังครับมีพริกมีพริกน้ำบ่
ค่ะ
อืมลูกชิ้นเอ็นเนื้อนะครับ อืมลองลองดูสิ อืม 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 พริกก็กรอบไปอีกแบบครับ อืม ขายทุกวันไหมแม่ค้า
ขายทุกวัน
แม่ค้าบอกขายทุกวันตั้งแต่กี่โมง
ตั้งแต่แปดโมงถึงทุ่มครึ่งค่ะ
แปดโมงถึงทุ่มครึ่งเนาะ
ใช่ค่ะ
ไม่มีวันหยุดเลยเนาะ
ไม่มีค่ะ
ที่ห้างโลตัสเนาะชั้นหนึ่ง
ค่ะ
อือหือ อืม อืมรสเด็ดครับคุณผู้ชมครับนะ ต้องกินคำใหญ่ๆเลยเด้อพี่น้องครับอืม อืม อืม น้ำพริก
ทอดกรอบอร่อยค่ะ
อืม เอาละครับพี่น้องครับ นี่แหละครับร้านเพิ่นลูกชิ้นสมหวังนะครับพี่น้องครับ ไปแล้วครับขอบคุณครับสวัสดีครับ